สวัสดีครับพบกับบักหลาก้องพลเก่าครับผมวันนี้พบกับเมนูครับ ลาบหมูยโส
หลังจากที่รวนหมูเสร็จนะครับก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่บักนาวครับแล้วเราก็มาคั้นน้ำคาวมันออกครับคั้นน้ำออกไปแล้วก็เทน้ำถิ้มครับ พอเทน้ำถิ้มเสร็จเราก็เตรียมตัวปรุงครับนี่คั้นแบบนี้นะครับ นี่แบบผมเฮ็ดนี่ ครับพอคั้นเสร็จอันดับต่อไปก็ปรุงครับใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่บักพริกผงครับ แล้วก็ ผงปรุงรสครับผงชูรสนั่นแหละแล้วก็ น้ำปลาครับบัดนี้น้ำปลาบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว แล้วก็ต่อด้วยที่เด็ดครับหนังหมูครับผมหนังหมูใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็ผักครับผักซอยผักบัวผักหัวหอมอิหยังนี่แหละใส่เข้าไปเลย แล้วก็คนครับ รอไปเสิร์ฟเลยครับเรียบร้อย
มาแล้วครับผมก้องพลมาแล้วเรียบร้อยครับผมลาบหมูยโส กับน้ำซุปครับนี่น้ำซุปอาจสิเห็นเนี่ยเดี๋ยวยกพี่น้องมึงเอา ครับ แล้วก็ถ้วยนี้ครับบ่ต้องสงสัยไป <laughs> ข้าวเหนียวครับซื้อมาแต่เมื่อวานแล้ว เสียดายมันเหลือ2ห่อก็เลยอุ่นเอา เดี๋ยวผู้ใดอยากรู้ว่าอุ่นแบบใดบ่ต้องใส่ผ้าครับใส่หนึ่งเหรอหนึ่งใส่ซึ่งนี่แหละเดี๋ยวผมสิบอกว่าเฮ็ดจังไดเดี๋ยวผมเอาคลิปมาให้เบิ่ง จักหน่อยกินแล้วแล้วเดี๋ยวบอกครับมา ลุยกันเลยบ่ต้องเบาหลายครับ มันสิได้บ่ล่ะข้าวเหนียวได้อยู่ครับพอได้อยู่ <laughs> แต่ว่าก็บ่ปานใด ยังแล้วๆอยู่ <laughs> ติดมือสนั่น ใส่ละซ้อนบัดนี้ ซิมเลยครับ บักพริกก็มีครับลูกโดด ลาบหมูยโสครับสูตรเด็ดครับใส่หนังครับ นี่ แซ่บ ขอลองน้ำซุปนะครับ โอ้เฮีย สมพอดีครับพี่น้อง ลองขอ เสียบไป เข้ากันดีมันยัง หนังเน้นๆ แต่ไม่รู้อะ ข้าวเหนียวครับ ยังเหลวอยู่ <laughs> ยังบ่ติดกันปานใดครับว่าก็ถือว่ากินได้อยู่นิ่ม ลาบหมูกับผักเกลือมน้อยกันใช่ นะครับ อยากเอาข้าวเหนียวคุยให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่ามันปั่นบ่ได้ เดี๋ยวพยายามปั่นนะ โอ้บ่ได้ครับ นี่แหละเข้ามา น้ำถึกข้าวเหนียวครับยายเพ่พังห่างคือน้ำถึกข้าวเหนียวนี่แหละถึกแล้วมันเปื่อยออกที ติดมือก็พอครับ ลาบหมูครับทอดใบมะกรูดครับทอดบักพริกใส่ ก็สุดยอดแล้ว คือคลิปได้ครับพี่น้อง บ่ยำจองของก็ยำยืนเจ้าของ แตง แซ่บดีเลยพี่น้องบ่ได้บอกเลย คือหอมหอมทอดแล้วมันหอม กินแล้ว มันกับบ่เผ็ดปานใดแต่ว่าก็หอม สมควร อร่อย โอ้ยลืมเอิ้นพี่น้องนะมากินข้าวกันนะครับ นี่ลาบหมูหน่อย ตอนเช้าๆครับ ครับ โอ้พริกเริ่มทำงานแล้วพี่น้อง เผ็ดแล้วบ้าง มีแห้ง เผ็ด เงี้ยไหมครับ เหงื่อแบบ ตัว ผู้ใดที่เบิ่งคลิปกล้องอยู่กับ ฝากกัน พี่น้องคอมเมนต์บอกกันได้ครับว่าหม่องใดมันผิดพลาดหม่องใดมันบ่ดีให้กล้องปรับปรุงหม่องใด ฝากคอมเมนต์ได้ด้วยครับ บอกมาเดี๋ยวกล้องสิได้ ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นครับ อย่าฟ้าวปิดคลิปไปใส่เลยครับอยู่เบิ่งบักหลาก่อนกินข้าวนำกัน แซ่บๆหาข้าวมากินพร้อมกันครับ กินผู้เดียวมันเหงาเลย <laughs> ติดตามบักหลาตลอดไปเด้อครับฮักน้อยๆแต่ให้ฮักนานๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผมกับเข้าตา <laughs> เริ่มปวดข้อพี่น้อง เงยสูงมาแล้ว เงยสูงแล้วเป็นหนาที่หายจากกล่องนะ มันกลมๆเงยๆแล้วบิดๆมันเริ่มปวดข้อแล้ว <laughs> ห่อเมี่ยงพี่น้องเบิ่งกันหน้ามา ห่อเมี่ยงลาบหมู <laughs> เป็นยังไงบ้าง นี่ ใส่ไปเลยครับหนึ่งลูก บักแตง ที่เข้าปากได้บ่ได้นี่ นี่ ใบมะกรูด โหระพาแล้วก็ผักชีจีนครับ แล้วก็นี่พระเอกเข้าครับ ลาบหมูครับลาบหมู ตักลาบหมูใส่ นี่หนังนำชิ้นหนึ่งกิน <laughs> ของเขา เมี่ยงลาบหมู <laughs> ครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็บ่เป็นข้าวอะพี่น้อง ตามด้วยน้ำครับ สมพอดีเลย แซ่บ ข้าวกันดี พี่น้อง กินปลาเล็กหน่อยแล้วเลย <laughs> 5 นิ้ว 10 นิ้วใส่เบิดเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัย ที่เขาไปเป็นมาลองกองแกงสระน้องงองแงง <laughs> ห้องจังยำใบบักกูดไปพี่น้อง กรอบกรอบเลยเป็นห้อยรสดีจังเลยแซ่บ ให้มันใส่กับลาบเป็ดให้ดีครับ หนังเบิดเลยพี่น้องใส่หนังหน่อยโพดเว้ย หมองมันแสบหนังมันนะ ใส่พริกจังหน่วยดู ปากบานเบิดเลยพี่น้อง <laughs> เผ็ด แกงผัก เผ็ดกินเบิ้งได้พี่น้องแซ่บอยู่ ลาบหมูยโส ฝากมันบอกยังไม่ฝากติ๊บของมาให้อยู่ <laughs> มาใส่เขากิน จังแซ่บ มันจังบ่เหลวคือจังสิ เผ็ด แซ่บเผ็ด ออกหูเลย ให้ละ สดน้ำ งานแซ่บ แซ่บน้ำตาแตกเลย <laughs> นัวดีพี่น้อง สูบน้ำในบางนะ สม โอเคเลยผ่านครับ ถ้าจังไดเดี๋ยวสักโควิดเศร้าบักหลาสิไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ฝากติดตามบักหลาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้มันไปไสบ่ได้อีหลี ก็เลยต้องเฮ็ดอยู่ห้องกินอยู่ห้องไปหาหมู่ก็บ่ได้ อยากไปถ่ายอยู่นำหมู่ให้มีบรรยากาศได้พูดคุยกับหมู่ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ฝากติดตามไปก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยว โควิดเซาสัญญาว่าสิไปถ่ายข้างนอกมาให้พี่น้องเบิ่งกินข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งหานั่นหานี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากติดตามบักหลาไปพร้อมครับก้องพลครับผมก้องพลสไตล์ครับผม กดปิ้ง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 ครับสุดท้ายนี้ครับ บักหลาก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเบิ่งมาอยู่นี่ก็ประมาณ เป็นไหนถึง20คลิปแล้วมั้งครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปตลอดด้วยครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ <laughs>